สวัสดีค่ะ ชื่อแชมป์นะคะ น้ำหนักตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบแปด กิโล ตั้งใจอยากจะลดสัก ยี่สิบ โล จะเอาแบบพวกตรงช่วงแขนต้นแขนต้นขาอย่างเงี้ยออกไป สาเหตุที่อ้วนขึ้นตอนแรกก่อนก่อนที่จะท้องอะค่ะ ก็น้ำหนักแชมป์ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ด ประมาณนี้ หลังจากที่ท้องก็อ้วนขึ้นมาประมาณถึง แปดสิบแปด โล พอหลังคลอดมาแล้วก็น้ำหนักก็ไม่ลงเลยอะเครียดมากทำยังไงก็ไม่ลง น้ำหนักพอมันเพิ่มขึ้นนะคะ มันก็ส่งผลกระทบต่อร่างกายตัวหนูมากเลย ก็เวลาเดินก็เหนื่อย ขึ้นลงบันไดก็เหนื่อย ก็เวลาที่ไปเจอเพื่อนเก่าๆอย่างเงี้ยค่ะ นัดเจอกันก็เพื่อนก็จะทักว่าเออแกแกตัวอ้วนขึ้นนะ แกไปทำอะไรมา แกต้องรีบลดแล้วนะ เคยกินยาลดน้ำหนักตัวแบรนด์ITCHAตัวเก่ามาก่อน ก่อนแต่งงานก็ทานตัวนั้นมา ตอนนั้นก็ลดไปเกือบ ยี่สิบ โลเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทานตัวไหนเลยพอตอนที่มีน้องก็น้ำหนักก็ดีดขึ้นมา น้ำหนักเป็น แปดสิบแปด แล้วก็เห็นเอาITCHAออกตัวผลิตภัณฑ์สูตรใหม่ ก็ครั้งนี้ก็เลยจะมาลองดูค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยแชมป์จะลดน้ำหนักไปได้กี่โล หลังทานITCHA PLUSไปหนึ่งเดือนลดลงไป เจ็ด กิโลแล้วค่ะ คนรอบข้างทักว่าผอมลงต้นขาลดลง ก็มีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากช่วงนี้ค่ะ ก็เดินไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้ว จากที่เมื่อก่อนนะคะ ตรงนี้ช่วงท้องฉันจะแน่นมากเลย แต่ตอนนี้ก็ลดลงไปมากแล้วค่ะ เคสของแชมป์นะคะ เป็นเคสคุณแม่อ้วนหลังคลอด อย่างที่ทราบกันดีท้องสองน้องคนที่สองแล้วเนี่ยจะลดยากมากๆเลย แต่ว่าITCHAก็เอาอยู่ หลังทานไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยค่ะ ยังกินได้แล้วก็นอนหลับปกติ สำหรับคุณแม่หลังคลอดท่านไหนนะคะ ที่กำลังหาวิธีลดน้ำหนักอยู่เนี่ยให้ITCHAเป็นตัวเลือกหนึ่งเลย อย่างแชมป์เนี่ยหนึ่งเดือนลดไปถึง เจ็ด กิโลเลย ลองดูนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ